ไปไปละค่ะฝากราคาที่รู้คลองเตย ทุกคนจะไม่ช่วยพี่ต้นจริงๆเหรอหนูถามจริง <laughs> ไม่มีใครอยากเล่นเหรอ นี่ไงจะดู ไปไปละค่ะ ค่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไปไปละค่ะ พี่แบ๊กสวัสดีเอ้ยแบ๊ก ไม่เอาหรอก หมูอะไรอ่ะหมู ง่อนสวัสดีครับ สวัสดีนะเธอ สวัสดีครับ <laughs> ไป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  พี่เอออะไรอ่ะพี่ว่าสี่สิบเจ็ดสวัสดีนะครับ วันนี้แอนหายไปไหนอ่ะมีมีมีอยู่ <laughs> มีอยู่ค่ะพี่ค่ะ พี่นัดดานายเหรอ สวัสดีนะคะ แค่ดานายเล่นกับหนูได้นะแค่ห้าสิบเอง จำได้อยู่จำได้อยู่ เฮ้ยกระดิ่งห้องหนูแตกอยู่นะ แตกที่แปลว่า <laughs> แต่นี่อย่าเล่นเลย เล่นอันนี้ดีกว่าเล่นแบบเตเลย